24 ชั่วโมงที่นาโกย่าเป็น flight แรกที่เคยมาที่นี่เลย
ไปไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
อากาศที่นี่ตอนนี้ 10 กว่าองศานะคะ เดินเล่นได้สบายๆเลย
นั่งรถไฟเข้าเมืองนะคะ
ค่ะก็ประมาณ 40-50 นาที แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องจองแยกนะทุกคน
อย่างแรกนะคะ เราก็มาเอาคิว
ข้าวหน้าปลาไหลชื่อดังของเมืองนี้ ซึ่งเราได้คิวแบบ 30 นาทีทุกคนคือแบบไวมาก ที่เราสั่งนะคะจะเป็นชุดเล็ก ซึ่งเขาบอกวิธีการกินไว้ให้เรียบร้อยเลย เขาจะให้แบ่งข้าวเป็น1ใน4แล้วก็มีวิธีการกินที่ต่างกัน ขอบอกเลยว่าฟิน เสร็จแล้วเราก็มาเดินที่ศาลเจ้าอาซึตะต่อเลยมันอยู่ข้างๆกัน อันนี้เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุด1,900 ปีเลย
ตรงนี้เหมือนเป็น feel บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะเธอ ฉันก็เห็นเขาทำแบบนี้ฉันก็เลยทำตาม
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟต่อเข้าไปในเมืองนะคะโอสุ Shopping Street ตรงเนี้ยจะเป็นที่ขายแบบตลาดมือสองทั้งหมดเลย
จริงๆเรามาครั้งแรกแต่ว่าการเดินทางไปแต่ละที่คือง่ายมากเดินตาม Google Map ได้เลย
และนี่ก็คือตลาดโอสุ Shopping Street นะคะ ด้านในก็จะมีของขายเต็มเลย
ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นขายของมือสองของกินของแบรนด์เนมแต่เราไม่ค่อยอินอะเลยเดินแป๊บเดียว
และเราก็นั่งรถไฟต่อมาอีกนะคะที่ชูบุ Electric Power
สังเกตว่าญี่ปุ่นทุกที่นะคะ จะมีตึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแลนด์มาร์คตลอด เดินไปได้แป๊บนึงก็หาอะไรกินต่อค่ะเป็นมื้อเย็น กินเสร็จก็เดินเล่นต่อที่ดองกี้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันเลย ซึ่งของในดองกี้ที่นี่ก็ถือว่าครบอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปซื้อตั๋วกลับโรงแรม บอกเลยว่าที่นี่เป็นญี่ปุ่นอีกเมืองหนึ่งที่เดินทางง่ายแล้วก็เที่ยวง่ายสุดๆเลยค่ะ
และนี่ก็คือผลประกอบการของทริปนี้ ทริปหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะ